สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง P O H Channel นะครับผม อ่า ซึ่งก็ยังไม่มีคลิปอะไรลงเลย <laughs> ก็ เออ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยค่อยทำตอนทีหลังก็ได้ครับ ตอนนี้คือยังยังไม่ว่างทำคลิปเรื่องอะไรสักหน่อยครับ คนคือ คือว่าคลิปที่ผมทำมาเนี่ยจะเป็นคลิปที่คอนเทนต์ในเรื่องเกี่ยวกับการเล่าเรื่องต่างๆครับผม แต่จะแต่จะต้องแต่จะเป็นพวกเล่าเรื่องแบบหลอนบ้าง เล่าเรื่องสังคม เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ อ่า ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำคลิปในวันพุธนะครับ วันพุธ วันอังคารเนี่ยคือผมไม่ว่างครับผม วันอังคารไม่ว่างครับผม ก็คือเราจะทำคลิปสัปดาห์ละหนึ่งคลิป แล้วก็ถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมจะทำคลิปตอนวันจันทร์ แล้วก็ข้ามวันอังคารไปแล้วไปทำคลิปตอนวันพุธนะครับ ทุกคนก็สามารถดูได้ครับผมในในใน YouTube ครับผม ซึ่งต้องพิมพ์คำว่า P จุด O จุด O จุด H แล้วก็วรรค C H ตัวใหญ่นะครับ แต่ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ไอ้ด้านด้านไอ้ด้านหลังของตัว H นะครับผมจะต้องใส่จุดด้วยนะครับผม ก็จะเจอแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย